สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์หงมู่นะฮะศูนย์หงมู่จังหวัดชุมพรภาคใต้ของประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นประตูสู่ภาคใต้แล้วเมื่อกี้เราก็ไปดูนะครับไปดู ดูแลเกษตรกรที่ผู้ที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ตอนนี้ทางภาคใต้เนี่ยปลูกมา3 ปีเต็มแล้วนะฮะ3 ปีเต็มเราก็ตามมาดู3 ปีนี่มาดูปีละครั้งนะครับคือเรามาติดตามเกษตรกรทั่วทุกจังหวัด ในภาคใต้เลยนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแรงเลยทีเดียว เมื่อกี้เราอยู่ที่ บางสะพานใหญ่ก็เป็นประตูลงมาสู่ภาคใต้เลยก็ปรากฏว่าของคุณธวัชชัยนะซึ่งรับต้นกล้าไปจากศูนย์หงมู่ชุมพรเช่นเดียวกันนะศูนย์หงมู่ชุมพรนี่ผมแนะนำนะครับก็จะมีพี่พงศ์วิระ นะครับแล้วก็พี่ส้มนะครับซึ่งดูแลอยู่ตรงนี้เลยเป็นอยู่ที่ศูนย์นี้เลยนะครับเจ้าของศูนย์นี้เลยก็ต้นไม้ทุกต้นนะฮะเป็นของบริษัทหงมู่แล้วขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรกับไซเตสนะครับทุกต้นส่งออกได้ทุกต้นและตอนนี้มีข่าวดีก็คือว่า ตอนนี้นะครับบริษัทหงมู่เนี่ยมี ฝ่ายขายนะครับที่อยู่ในประเทศจีนโดยตรงเลยก็คือหงมู่ไชน่า หงมู่ไชน่านี่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของประเทศจีนนะครับอยู่ที่ประเทศจีนเลยเพราะฉะนั้นใครที่ถามในเรื่องของมีตลาดจริงหรือเปล่านะแน่นอน 100% ว่าหงมู่เราทำเองนะครับหงมู่ทำเองอันนั้นของคุณแชมป์นี่เป็นคนจีนนะครับซึ่งเป็นประธานบริษัทหงมู่ไชน่าเป็นคนจีนแล้วก็เป็นทีมงานเดียวกับหงมู่ไทยแลนด์เป็นเครือข่ายเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการตลาดแน่นอน 100% นะครับแล้วก็รับซื้อคืน 100% ส่งออกได้ 100% นะครับพี่พงศ์วีระครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ มาจาก สี่แยกปฐมพร7 กิโลเมตร
ครับผม
แล้วก็ อยู่ติดถนนสายเอเชียขาล่องใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิ่งผ่านมาเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เลย สามแยกทางลัดเข้าเมืองชุมพรแล้วเนี่ย ถัดมาประมาณสัก1 กิโลเยื้องๆกับPSI แล้วก็กาแฟถ้ำสิงห์ตรงนี้แล้วก็ติดกับไอ้ Leader Way ที่ขายเครื่องจักรรถแมคโคร ก็ตรงนี้ก็ ถ้าวิ่งผ่านมาทุกคนก็จะเห็นแล้วก็หน้าศูนย์ก็จะปลูกเป็นไม้พยุงเอาไว้
ครับเป็นไม้พยุงเมื่อกี้ผมเห็นโต
ครับ เห็นชัดเจนครับผม
เส้นผ่าศูนย์กลางนี่เกือบ3 นิ้วแล้ว
ครับ
นะครับ
ด้านหน้านี่ปลูกไว้3 ปีแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ตอนเปิดศูนย์
ครับ
วันที่6 กุมภาพันธ์
6 กุมภาพันธ์
2562ครับผม
ก็ประมาณ3 ปีแล้วครับที่เราบุกเบิกส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกนะฮะแล้วก็
3 ปี ครับผม ครับ
ทางส่วนกลางนะครับบริษัทหงมู่ส่วนกลางนี่กลับมาดูแลเกษตรกรทุกปีนะฮะไม่มีขาดสักปีมาดูแลเพราะว่าถ้าเกษตรกรไทยปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ ไม่จำเป็นที่ต้องไปส่งเสริมนะครับในเมื่อเราส่งเสริมต้องสำเร็จนะฮะต้องนำพาเกษตรกรเนี่ยส่งไม้ข้ามไปขายยังประเทศจีนเอาเงินกลับมาให้เกษตรกรในประเทศไทยนะครับพี่ส้มเมื่อกี้ผมไปดูของคุณธวัชชัยคุณธวัชชัยนี่ซื้อจากที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกค้าที่นี่ค่ะ
อ๋อต้นกล้าเป็นลูกค้าของที่นี่เลย
ใช่
คุณธวัชชัยปลูกเมื่อกี้เนี่ยที่บางสะพานใหญ่อำเภอบางสะพานใหญ่
ค่ะ ใช่
ก็ตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เมื่อกี้เอาสว่านไปเจาะดูปรากฏว่ามีแก่นจริงมีแก่นจริงนะครับตอนนี้คือ3 ปีเริ่มมีแก่นจริงนะในภาคใต้เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าพยุงเนี่ยมาปลูกทางภาคใต้หลายๆท่านนะครับเข้าใจผิดว่าพยุงปลูกทางภาคใต้มีแต่กะพี มันไม่เข้าแก่นแต่นี่เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับมันมีคลิปนะก่อนหน้านี้แล้วก็ติดตามดูได้ในหงมู่นะครับเราส่งคลิปให้ท่านผู้ชมดูแน่นอน เดี๋ยวขอเวลาตัดต่อวันสองวันเราจะส่งให้ท่านดูว่า ไม้พยุงไหหลำเนี่ยหรือว่าฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกในภาคใต้มีแน่นอนมีแก่นนะครับ3 ปีมีแก่นจริง ยังไม่ถึง3 ปีเต็มด้วยซ้ำนะฮะ2 ปี 11 เดือน2 ปี 11 เดือนก็มั่นใจ 100% เลยแล้วของคุณวัชชัยปลูกไป 1,000 ต้นโตดีทั้งนั้นนะครับโตดีสุดยอดเลย คุณส้มครับที่อยู่ที่เนี่ยเราจำหน่ายไปแล้วเยอะไหมฮะประมาณสักหลายแสนไหม
เยอะค่ะ หลายแสนอยู่ค่ะ
หลายแสนต้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ว่าติดถนน แล้วมันเป็นขาลงใต้ พอลูกค้าผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแวะซื้อค่ะ
อ๋อเป็นถนนเส้นหลักทางผ่านเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
14 จังหวัดภาคใต้
14 จังหวัดภาคใต้ต้องผ่านเส้นนี้
ใช่ค่ะ 14 จังหวัดภาคใต้ต้องผ่านตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดสี่แยกปฐมพรมันจะห่างกันแค่ 7-8 กิโลเมตรเองค่ะ
อ๋อครับ พี่พงศ์วีระผมอยากสอบถามนิดนึงในเรื่องความเป็นมาของศูนย์ที่เนี่ยพี่พงศ์วีระปลูกไม้ฮวงหัวลี่มาตั้งแต่แรกเนี่ยมีความมั่นใจยังไงฮะหาข้อมูลยังไงมั่นใจยังไงตัวนี้มันเป็นไม้เศรษฐกิจได้ยังไงฮะ
ก็ผมเคยศึกษาเรื่องไม้มาเยอะพอสมควรแล้วก็เคยปลูกไม้ไทยมาก่อน
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ไม้ไทยก็โตหมดแล้ว
ครับ
แล้ว พอศึกษาไปแล้วเนี่ยตัวไม้พยูงเนี่ยก็คือราคาแพงแต่พยูงไทยเนี่ย ติดข้อกฎหมายเกี่ยวกับครม. 2551 ซึ่งไม่สามารถส่งออกได้
ครับผม ครับ
ก็เลยมาศึกษาเกี่ยวกับไม้ของ ฮวงหัวลี่ของคุณโต้งก็แล้วก็ได้เดินทางไปดู
ครับผม
งานที่
ที่น่า
จังหวัดน่านของคุณโต้งเองด้วยที่แปลงใหญ่ที่น่านก็เห็นแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็
ครับผม
สั่งซื้อมาปลูกเองด้วย ปลูกเองก็เพราะว่าโตดีแล้วก็ทางภาคใต้ก็ถือว่า
ครับ
ไม่แพ้ที่อื่น
ครับผม
ครับผม
โตเร็วมากพี่พงศ์วีระ
ทนโตเร็วทนแรงดีด้วยครับ
แล้วก็ฝากอย่างหนึ่งนะครับเรามีข่าวดีนิดนึงนะครับวันที่26 มีนานะครับ26 มีนาเดือนนี้นะครับ2565นะฮะปีนี้เลยอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยอีก10 กว่าวันนะครับเราก็จะ เปิดสัมมนานะครับจัดสัมมนาใหญ่ไม้ฮวงหัวลี่ของประเทศไทยเลยนะครับเขาเรียกว่าเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพื่อการส่งออกแห่งประเทศไทยเลยนะครับในประเทศไทยพบกับกูรูทั่วทั้งประเทศไทยคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่หลักหมื่นต้น มาเยอะมากครับหลักหมื่นต้นเยอะมากพ่อเลี้ยงสนอท่าสนอนี่20,000 ต้น พ่อเลี้ยงคิดก็หลักหมื่นกว่าต้น เฮียแมวก็หลักหมื่นกว่าต้น ใหญ่ๆเยอะๆทั้งนั้นสวนที่ก็ลงทุนเยอะแยะนะครับเป็นนักลงทุนนะแล้วก็มีพื้นที่เยอะเอาไปลงปลูกแนวคิดดีๆคิดยังไงนะครับแล้วก็วิธีการซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนนี้แล้วก็ สิ่งที่จะพบนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจัดในงานนี้นะครับพบกับ ผู้ซื้อไม้ตัวจริงก็คือหงมู่ไชน่า บริษัทหงมู่ไชน่าเนี่ยเปิดออฟฟิศนะฮะเปิดหน้าร้านสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่เกาะไหหลำเลยเมืองไหโกอยู่ที่ตลาดไม้เลยนะครับตลาดที่ขายไม้ฮวงหัวลี่เลยเดี๋ยวท่านลองไปสอบถามข้อมูลจริงกับคุณแชมป์นะครับซึ่งเป็นคนจีนชาวจีนจริงๆเลย เป็นทีมงานเดียวกับหงมู่เราแต่เปิดบริษัทที่ประเทศจีนถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมาลักลอบส่งออกไหมหรือบริษัทจีนจะรับซื้อไหมที่จริงบริษัทจีนกับ หงมู่นี่คือตัวเดียวกันเลยนะเราก็เป็นเครือข่ายซึ่งมันเจริญเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆขนาดนี้ไม่มีคำว่าถอยหลังนะฮะมีไปข้างหน้าอย่างเดียว พี่ส้มครับพี่ส้มจะไปร่วมงานใช่ไหม
ไปค่ะไปค่ะ
ขอพี่พงศ์วีระด้วยนะขึ้นเวทีด้วย พูดเลยวิสัยทัศน์ทำยังไงคือไม้ชนนี้ ยังไงก็มามันเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญแน่นอนเพราะมูลค่าเพิ่มมันสูงไร่ละล้านบาทเนี่ยขั้นต่ำไร่ละล้านบาทเนี่ยยังไงมันก็ทำได้10ไร่10ล้านบาท20ไร่20ล้านบาทเราปลูกปาล์มเราปลูกยาง10ไร่20ไร่เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับคนไทยปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกอะไรนะครับ20ไร่ก็คือ20ล้านบาท ถ้าเป็นพืชผลทางการเกษตรที่เราเคยทำมานะครับท่านใดสนใจที่จะเอาไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมาปลูกท่านใดมีความมั่นใจหรือท่านใดอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ไปร่วมงานได้นะครับวันที่26 มีนาคม 2565 นะครับพี่ส้มครับพี่ส้มมีอะไรฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับ
ก็
เกี่ยวกับหงมู่ชุมพรด้วยนะ
ค่ะก็ฝากถึงพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยาก อนาคตข้างหน้าที่ไม่อยากทำอาชีพเก่าๆหรือปลูกพืชอย่างเดิมเก่าๆ
ครับ
อยากมีชีวิตที่ว่าโอเคขึ้นไม่ต้องพึ่งกับยาเสพ ยาสารเคมีมากมายนะคะ
ครับ
แนะนำให้ใช่ค่ะมีเงินออมแนะนำให้ปลูกไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นพืชชนิดใหม่แต่ราคานี้คือดีมากๆค่ะ
ครับอยากให้ฝากถึง ฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับถ้าใครสนใจแถวเขตนี้มาดูได้ไหม
ได้ค่ะตรง
มาที่ศูนย์ได้เลย
มาที่ศูนย์ได้
ศูนย์เปิด
มีต้นใหญ่ให้ดูด้วย
เลยค่ะ
ครับ
มีค่ะ
ศูนย์เปิดทุกวัน
ก็ ศูนย์ตัวนี้มันจะอยู่ห่างจากสี่แยกปฐมพรประมาณ8 กิโลเมตรนะคะจะเป็นขาล่องใต้จะเยื้องๆกับจานพีไดชั้นล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็เบอร์ติดต่อมีนะคะ
ครับ
0890019929 โทรมาได้ค่ะของคุณส้ม
ทุกต้นมีใบรับรองสายพันธุ์
ทุกต้นมีรับรองสายพันธุ์ออกให้ทุกต้นค่ะ
โดยหงมู่ไทยแลนด์รับประกันส่งออกได้ทุกต้นแล้วมีตลาด
ค่ะ รับประกันค่ะมีตลาดชัดเจน
หงมู่ไชน่าเป็นคนซื้อ
ค่ะ
แน่นอน 100% ว่าส่งออกได้แน่นอน
ค่ะ
แล้วมีคนซื้อด้วย
แน่นอนค่ะแน่นอน ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ส้มนะฮะขอบคุณพี่พงศ์วิระนะครับแล้วฝากนะครับทางพี่น้องทางภาคใต้นะครับท่านใดที่ท่านปลูกปาล์มปลูกยางปลูกทุกอย่างเรียบร้อยอาจจะรอบๆแซมสวนรอบๆก็ได้นะครับหรือท่านใดที่เบื่อกับยางพารานะครับ <laughs> แล้วอยากปลูกอะไรที่มันง่ายสำหรับตัวนี้ง่ายสุดแล้วนะครับผมไปดูสวนคุณธวัชชัยมาเมื่อกี้นะฮะเขาปลูกแซมกับ กาแฟนะครับ
อ่าใช่
ในกาแฟเลยกาแฟก็มีรายได้ทุกปีตลอดแล้วก็ยังมีรายได้จากไม้เงินออมก้อนโตเนี่ยรับรองว่าคุณธวัชชัยมีเงินเกิน10 ล้านแน่นอนนะครับปลูกไป 1,000 ต้น ก็ฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับตัวนี้ง่ายสุดแล้วปลูก2 ปี 3 ปี 2 ปี 3 ปีนี่ท่านดูแลเฉพาะ 2-3 ปีนะถ้ายืนต้นเสร็จเรียบร้อยปล่อยเลยครับมันเป็นไม้ป่ามันดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
นะครับพี่พงศ์วิระมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็สำหรับศูนย์ชุมพรก็ ยินดีที่จะให้ ทุกคนได้มาดูงานที่นี่มีต้นใหญ่ให้ดูแล้วก็สำหรับ พันไม้พยุงที่นี่ก็
สวยงามมากครับ
มีให้เลือก เข้ามาชมได้ทุกวันครับผมเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พงษ์เวลาขอบคุณพี่ส้มนะฮะขอบคุณพี่ใหญ่ที่พามานะครับเดี๋ยวเราไปดูทั่วทั้งภาคใต้กันเลยแน่นอนนะครับแล้วพี่ส้มกับพี่พงษ์เวลายังอยู่กับเราในสวนของเกษตรกรซึ่ง
ครับครับ
ค่ะ
เราจะไปติดตามเกษตรกรด้วยกันว่าหงมู่ไม่ได้ทอดทิ้งเกษตรกรนะครับเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะขายพันธุ์แล้วปิดบริษัทหนีเราเกิดมานะครับเกิดมาเพื่อที่จะขายไม้นะครับขายไม้พยุงไม้ฮวงหัวลี่โตไปด้วยกันกับเกษตรกรทุกคนนะฮะหงมู่เป็นพี่เลี้ยงเกษตรกรทุกคนตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นโกดังรับซื้อไม้ฮวงหัวลี่แน่นอนนะครับเพราะหงมู่ไชน่าก็คือบริษัทในเครือของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นั่นเองนะครับท่านไม่ต้องห่วงถ้าตลาดอยู่กับเราแล้วทุกอย่างจบแน่นอน 100% นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ